สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะนะคะ ในคลิปนี้มามือเดียวนะคะ น้องหอมอีกข้างหนึ่งถือกล้องนะคะ ในคลิปนี้น้องหอมไม่มีมือกล้องให้นะคะเลยต้องถ่ายทำเองคนเดียวค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะมาพบกับน้องหอมอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหอมจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ จะไปหาคุณครูนนท์กันสักหน่อยนะคะ คือบอกเลยว่าเรื่องราวการเรียนภาษาไทยของน้องๆนะคะ น้องหอมเองก็ไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะคะ ซึ่งน้องหอมก็ติดงานนะคะเอองานตลอดเลยนะคะ ไม่รู้จะงานอะไรขนาดนั้นนะคะ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยอะไรติดงานอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ที่จริงอะน้องหอมงานเยอะมากเนาะ เพราะว่าเออยังไงอะ อ่าตั้งแต่เปิดด่านมานี่แหละนะคะ ก็ไปเมืองไทยบ้าง ไปนู่นไปนี่บ้างนะคะ แล้วก็ล่าสุดนี้ก็คืออ่าติดช่วงงานนะคะ งานจะมีเทศกาลที่เขาเขาขายของกันแบบปีละหนึ่งครั้งนะคะ งานเลี้ยงเจ้าเมืองนั่นเองนะคะ แต่ไม่รู้ว่าที่ไทยมีประเพณีแบบนี้หรือเปล่านะคะ งานเลี้ยงเจ้าเมืองนะคะ ก็จะมีปีละหนึ่งครั้งนะคะ คนที่นี่เขาถือกันนะคะว่าเวลาทุกๆปีต้องไปขอไปเลี้ยงเจ้าเมือง ถ้าไม่อย่างนั้นฝนจะไม่ตกนั่นเองนะคะ ก็คือไม่คล้ายๆเหมือนแบบไปทำบุญแล้วก็ขอฝนให้ฝนตกลงมาฝนเทลงมาอะไรเหมือนแบบอย่างในเพลงนั่นแหละนะคะ ก็คืออ่าจะมีประเพณีแบบนี้ทุกๆปีนะคะ แล้วก็น้องหอมเลยไปขายของนะคะ ก็ติดงานนี้ด้วย เพราะว่างานเลี้ยงเจ้าเมืองจะมีแค่หนึ่งวันนะคะ แต่ว่าอ่าจะเขาจะเลี้ยงเจ้าเมืองทุกๆหมู่บ้านเลยนะคะ เขาจะเลี้ยงกันทุกที่เลยที่ที่บ้านไหนที่มีเจ้าเมืองเขาก็จะเลี้ยงกันนะคะ แล้วก็น้องหอมก็ได้ไปขายของนะคะ ก็อ่าปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวเองนะคะ น้องหอมก็เลยไม่อยากพลาดโอกาสนั้น น้องหอมเลยไปขายของนะคะ เลยไม่ได้ลงคลิปนั่นเองนะคะ หลายวันที่ผ่านมาเนาะ คือทุกอย่างนะคะ น้องหอมเองทำคนเดียวนะคะ ไม่ว่าเอ่อจากการถ่ายทำคลิปนี่คือบางครั้งก็อาจจะมีคนถ่ายให้ บางครั้งก็ต้องถ่ายเองเหมือนอย่างเช่นตอนนี้นะคะ น้องหอมติดงานเยอะเลยไม่ได้ลงไม่ได้มาอัปเดตเรื่องราวการเรียนภาษาไทยของน้องๆมาให้พี่ทุกคนได้ชมกันเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ น้องหอมจะพาพี่ทุกคนไปบ้านของคุณครูนนท์อีกรอบนึง จะไปจ่ายเงินเดือนนะคะ เงินเดือนไม่ใช่เงินที่ค่าเรียนของน้องๆที่เรียนภาษาไทยนั่นแหละนะคะ คือน้องหอมเองไม่ได้ไปจ่ายก็คือนานแล้วอ่ะ แต่ไม่รู้ว่า <laughs> กี่วันแล้วนะคะ ก็กลัวว่าคุณครูนนท์จะรอด้วยนะคะ ก็เลยวันนี้จะพาพี่ทุกคนไปที่บ้านของคุณครูนนท์นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้น้องๆยังไปอยู่ไหมนะคะ แต่ว่าไม่อาจจะไม่ได้ไปอยู่แล้วแน่นอน เพราะว่าน้องๆช่วงนี้เปิดเทอมภาษาพม่ากันแล้วนะคะ น้องๆต้องไปเรียนภาษาพม่านะคะ อย่างที่เคยบอกอ่าเมื่อหลายคลิปที่ผ่านมาเนาะ ก็คือน้องๆที่นี่นะคะ การที่จะเรียนภาษานั้นนะคะ ต้องเรียนภาษาพม่าเป็นหลักนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในประเทศพม่านะคะ เราต้องเรียนภาษาพม่าเป็นหลักนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นภาษาพิเศษเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ก็คือจะเรียนช่วงที่วันหยุดเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้เรียนนะคะ และน้องหอมก็ไม่รู้ว่าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ น้องๆได้ไปเรียนภาษาไทยกันไหม อันนี้น้องหอมก็ยังไม่รู้เลย เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสที่ได้คุยกับน้องๆเลยนะคะ แล้วก็น้องหอมก็ไปนู่นไปนี่ติดงานอยู่ตลอดเลยนะคะ เลยไม่รู้ว่าน้องๆเขาไปเรียน ภาษาไทยกันไหมช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพาพี่ทุกคนไปบ้านคุณครูนอนก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันนะคะ แล้วก็วันนี้น้องหอมจะมาสรุปยอดเงินนะคะ ที่มีพี่ๆหลายคนที่มอบทุนการศึกษาค่าเรียนภาษาไทยมาให้น้องๆนะคะ ทุนนั้นเนาะก็เดี๋ยววันนี้น้องหอมจะมาสรุปให้ฟังด้วย เพราะว่าน้องหอมเองไม่ได้อัปเดตเรื่องราวของน้องๆการเรียนภาษาไทยมาก็นานแล้วเนาะก็คือแบบ ทั้งค่าเรียนนะคะ แล้วก็แล้วตอนนี้เงินเหลืออยู่เท่าไหร่น้องหอมก็ยังไม่ได้มาสรุปให้พี่ทุกคนได้ฟังเลยนะคะ แต่ว่าทุกบาททุกทุกสตางค์ที่น้องหอมได้จ่ายไปน้องหอมจดไว้อยู่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะพาพี่ทุกคนไปที่บ้านของพี่ใหม่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไป จ่ายคุณจ่ายตังค์ให้คุณครูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมากลับมาสรุปกันที่บ้านอีกทีนึงนะคะ ไปกันค่ะ อ่าตอนนี้นะคะน้องหอมมาถึงหน้าบ้านของพี่ใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านกันนะคะ ดีนะคะ วันนี้มาแล้วเจอคุณครูนะคะ ถ้ามาวันหลังนี่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าเนาะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังทำนากันพอดีนะคะ ก็เลยเอ่อกลัวไม่เจอนะคะ แต่ว่ามาแล้วก็เจอนะคะ พี่นนท์กำลังไปเอาสมุดมาอยู่นะคะนี่ มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
อ่าไม่เจอกันนานเลยนะคะพี่ใหม่อยู่บ้านไหมคะ
ใช่ ไม่อยู่อยู่เชียงตุง
อยู่เชียงตุงเหรอ
พอดี
มันยังไม่กลับเหรอ
ไปไปมามาพอดีต้องไปจัดต้องไปมีงานก็เลยกลับไป
อ๋อมีงานไปจัดดอกไม้นะคะ ก็ไปไปมาๆนะคะ มารอบนี้ก็ไม่เจอนะคะ
ใช่
วันนี้หนูจะมาจ่ายค่าเรียน ไม่รู้ว่าน้องๆมากันเยอะไหมช่วงนี้ เพราะว่าหนูติดงานไม่ได้มาดูเลยอะ
ใช่ <coughs> ก็ มาบ้างไม่มาบ้างนะก็ตาม
เนาะ
ตามตาราง
โหติดแดงเยอะเลยอะ
เอ่อที่ทำ
ช่วงไหนบ้างที่หนูยังไม่ได้จ่ายอะนานแล้วนะจำไม่ได้เลยเนี่ยเพราะหนูไม่ว่างเลย
เนี่ยจ่ายตั้งแต่ถึงนี้ที่เหลือก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เออเพราะว่ามาบ้างไม่มาบ้างนะ
แค่นี้เองเหรอ โอ้นี่นะคะ อันนี้คือตารางนะคะ ตารางของน้องๆที่มาเรียนกันนะคะ เพราะว่าส่วนน้องหอมเองไม่ได้ มาไม่ได้มาไม่ได้มาจ่ายทุกวันนะคะ ก็บอกกับคุณครูไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่าอ่าว่างตอนไหนค่อยมาจ่ายนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> ไม่มานานเลยรอไหมเนี่ย
ไม่ได้รอไม่เป็นไร
<laughs> ไม่รอ
รู้อยู่ว่า <coughs> ติดธุระเยอะ
<laughs> เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นก็เกรงใจอยู่แต่พี่นนท์เลยไม่เกรงใจนะ <laughs> พี่นนท์ลองลองคิดดูว่าตกอยู่เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ใช่ ไม่ต้องเกรงใจคนกันเอง
คือกี่วันแล้วอ่ะ ที่หนูไม่ได้มาจ่าย
อันนี้ตั้งแต่นี้มา
ตั้งแต่ตรงไหนนี่เหรอหนึ่งสองสามสี่
อันนี้มา อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืมสิบสาม
อันนี้ไม่มีเลยเหรอ
ไม่ใช่
สิบสี่
สิบสามสิบสี่นี่เอง
สิบสี่วันเองเหรอ
อืม
หนูนึกว่าเป็นเดือนแล้วเนี่ย
ก็มาบ้างไม่บ้างวันสุดท้ายนี่ก็คือเด็กๆอยากเที่ยวก็เลยพาเที่ยวก็เลยไม่ได้เรียน
อ๋อวันก่อนที่เห็นว่าคุณครูมารับมาเหรอ ไม่ได้เรียนเหรอ
อ่าใช่ ก็เขาเขาอยากเที่ยววันสุดท้ายก็เลยพาเที่ยว
อ๋อ
ใช่ก็เลย
แล้ว ตั้งแต่อันเนี้ยตั้งแต่วันนั้นที่พี่พาไปเที่ยวแล้วมีเด็กๆมาเรียนอีกไหม
วันวันไหน
ก็ช่วงที่เขาเปิดเทอมภาษาพม่าหนังสือพม่าแล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์อะมีมีใครมาไหม
อ่าคือ ไม่ไม่มีไม่มีใครมา
ไม่มีเหรอ อ๋ออันเนี้ย
เขาว่าเขาต้องถามน้องหอมอีกทีว่าเขาน่าจะไม่ว่างอะไรไม่รู้
อ๋อเพราะว่าหนูเองก็ยังไม่ได้มีโอกาสยังไม่มีเวลาถามน้องๆเขาเลยว่าจะถามดูอยู่ว่าน้องๆเขายังอยากจะมาเรียนกันอีกไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
อืมลองถามดูนะถ้าเขาอยากเรียนก็
อ่า
ถ้าถ้าอยู่ก็จะสอนอยู่
อ๋อแล้วก็ได้ข่าวว่าเอ่อถ้าสอนวันเสาร์อาทิตย์นี่คุณครูจะสอนภาษาอังกฤษเพิ่มเหรอ
อ่าว่าจะ <coughs> จะเพิ่มอ่าถ้าคนไหนที่แบบได้ภาษาไทยพื้นฐานแล้วเนาะแล้วก็จะบวกอ่าภาษาอังกฤษพื้นฐานไว้ด้วย
อ๋อ
เพื่อที่จะรู้ว่าทำอะไร ทำอะไรอยู่อ่ากินข้าวหรือยังจะไปไหนวันนี้วันอะไร
อ๋อเออดีเลยเลย
อ่าแบบอ่าซับอ่าอ่าศัพท์พื้นฐานที่เราใช้กันทุกวันนี้เนาะ
อ๋อ
ว่าเล่นโทรศัพท์เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยว่าภาษาอังกฤษเขาพูดยังไงนะ
ค่ะ อ๋อ โอเคดีเลยอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มที่สองนี่เขาเขาเริ่มอ่านได้แล้วเนาะเพราะกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งนี่ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ก็ยังได้นิดนึงแต่ว่ากลุ่มที่สองเนี่ยก็บอกไว้อยู่ว่ามีแผนไว้อยู่ว่าถ้าเกิดจะมาเรียนต่อเนี่ยจะเสริมอังกฤษไปด้วยอะไรนะวิชาอังกฤษคือ
อ๋อถ้าถ้าเออเสริมอังกฤษนี่ต้องต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายไหมคะ
ก็ก็คือจะเอาเท่าเดิมอะ
เอาเท่าเดิมแต่จะเพิ่มจะเพิ่มภาษาเพิ่มอีก
ไม่เพราะว่า อืมเพิ่มไปนิดนึง
โอ้ แต่เวลาก็เท่าเดิมใช่ไหมคะอ๋อ
อ่าเท่าเดิม เพราะว่าเราเราก็สอนด้วยใจเองนะไม่ไม่ได้คิดว่าต้องเราอยากมาเผยแพร่ความรู้ให้แบบเยาวชนเนาะหรือว่า
ค่ะค่ะ
เด็กๆของเราให้ได้ได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยนะขอให้มีความตั้งใจมาเรียนขนาดว่าอ่าบางวันนี่มีคนมาสอนคนเดียวนะผมก็ยังผมก็ยังสอนนะเพราะว่าเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรมากคือถ้าเขามาสอนหมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ จริงเหรอ โอ้ มากี่คนก็สอนหมดนะคะโอ้
อ่าสอนบางคนนี่บางวันนี่มาแค่คนเดียวก็สอนอยู่บางคนทำไมเขาว่าไม่ต้องสอนด้วยเอาเขาเขาตั้งใจมาเรียนแล้ว
ใช่ใช่ถ้าเป็นที่อื่นนี่ถ้ามาคนเดียวเขาไม่สอนเนาะเพราะว่าอ่า
อืม <coughs> เขาบอกว่าคือตั้งตั้งใจเขาตั้งใจมาเรียนแล้วเนาะเขาตั้งใจออกจากบ้านมาก็จะมาเรียนคนเดียวก็สอนหมดเพราะว่าเราตั้งใจสอนให้เขามีความรู้ความสามารถอะไรนะ
ใช่ใช่ อ๋อ ดีแล้วเพราะว่าถ้าไปเป็นที่อื่นนี่คือถ้าคนเดียวคุณครูเขาจะไม่สอนให้แน่นอนเพราะว่า
ไม่
มันเสียเวลาด้วยแล้วก็คนนึงมันก็ได้แค่ยี่สิบบาทอะเนาะเออแต่ว่าพี่นนท์นี่เต็มใจ
<laughs> ใช่ ที่อื่นเนี่ยไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าถ้าที่นี่คือ
อันเนี้ยเท่าที่หนูรู้มาเขาไม่สอนแน่นอนถ้าไม่มีคนเขาก็อ้าวเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยสอนอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่วันนี้ดีนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวให้พี่นนท์ลองคิดดูว่าต้องจ่ายค่าเรียนเท่าไหร่แล้วตอนนี้
<laughs> อ๋อ น่าจะไม่มากหรอกเพราะสีแดงหมดเลย <laughs> เด็กก็หลังๆหลังๆนี่คือฝนตกด้วยเนาะแล้วก็บางทีเขาทำช่วยพ่อแม่ทำนาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ติดแดงหมดเลย ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ช่วงหลังๆก็เลยไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่
อ๋อ นี่คือ อันนี้สิ้นเดือนเนาะใช่ แล้วก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งนี่คือไม่มีใครมานะคะก็คือเริ่มเรียนภาษาพม่ากันแล้วนะคะ
ไม่ไม่มีอะไรนะ ใช่เขาเปิดโรงเรียนรัฐบาลนะเนาะ
โอ้โหดูนะคะ ตารางแต่ละคนดกเอ่อแดงหมดเลย อันนี้คือใครเนี่ย อันนี้คือใครบ้างเนี่ยทำไมแดงหมดเลย
ตั้งตั้งแต่ฟองแก้วมา
ฟองแก้ว
แสงอินมวยใส
ไม่ที่ติดลบอ่ะ ข้างหน้า แถวเนี้ยยาวจังเลยอ่ะอะไรเหลาเคอ
อืมบุญลาย
เหลาเคอบุญลาย
เกียงหอม
เกียงหอมบัวจันทร์
หมูจันทร์ สายเงิน
สายเงินบัวฟอง
หมูฟอง สายฝน
สายฝน
คือแรง
คือแรงโอ้
คือแรงนี่คือเขาไปเขาไปไม่อ่าเชียงใหม่ใช่ไหมเขา
อ๋อเออใช่ใช่อันเนี้ยไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่กับแม่ค่ะโอ้ไม่ได้มาเรียนเลยเนาะอันนี้เนาะ
เขาเดิน อืมใช่คือแรงนี่ไม่มาเลย
สุดเลยอะ ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดก็ไม่มาเลยเนาะ แล้วก็มาสิบห้าวันเดียวนะคะ
ครับ
โอเคค่ะยังไงก็เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่นนท์คิดดูว่าทั้งหมด ตกเท่าไหร่นะคะต่อคนคนละยี่สิบบาทนะคะให้พี่นนท์ลองคิดดู
นี่วันนี้วันที่สามนี่มาสามคนเองนะ
โอ้แค่สามคนเองเหรอ จากสิบห้าคนเหลือสามคนเอง
สิบสอง
อันนี้เดี๋ยวต้องกลับไปถามน้องๆอีกทีนึงอะว่าจะมาเรียนหรือไม่เรียนก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดเทอมภาษาพม่ากันแล้วนะคะก็ต้องดูเพราะว่าน้องๆก็จะมีเวลาสอนก็ช่วงอ่าเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ
อืม
เจ็ดคนโอ้โหแต่ละวันมาไม่เท่ากันเลยอะ อ่าก็อย่างที่พี่ๆหลายคนเคยบอกนั่นแหละนะคะก็อยากให้น้องหอมอ่ะทำของกินเลี้ยงน้องๆบ่อยๆน้องๆจะได้มีกำลังใจในการเรียนภาษาไทยอันนั้นแหละอันนี้ถูกต้องจริงๆช่วงหลังเนี้ยคือน้องหอมมัวแต่แบบไปนู่นไปนี่นะคะก็คือไปงานนี่แหละนะคะก็ยุ่งงานเนาะคือไปนู่นไปนี่ตลอดเลยไม่มีแทบไม่ได้สนใจแทบไม่มีเวลาแบบว่ายังไงอะมาสนใจน้องๆเอ่อเรียนภาษาไทยกันสักเท่าไหร่นะคะน้องๆเลยอาจจะขี้เกียจหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็ร้อนนะคะแล้วก็ออกจากหมู่บ้านอ่า
<coughs> ฝนตกด้วยนะฝนตกด้วยใช่ไหม
แล้วก็ออกจากหมู่บ้านมาถนนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงก็ว่าได้นะคะแล้วก็บางทีก็ฝนตกถนนไม่ดีนะคะก็ออกมาเรียนไม่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมา <laughs> ต้องดูวันว่างๆหน่อยนะคะต้องอ่าต้องถามน้องๆซะแล้วนะคะว่ายังอยากจะมาเรียนต่ออีกไหมนะคะแล้วก็ถ้าน้องๆอยากสนใจที่อยากจะเรียนต่ออีกก็ต้องทำของกินเลี้ยงบ่อยๆจะได้มีกำลังใจในการเรียนภาษาไทยนะคะ <laughs> ก็คือวันนี้ที่น้องหอมมาทำในเรื่องนี้ให้ก็คืออยากให้น้องๆที่เนี่ยอยากให้เขาเรียนภาษาไทยกันเก่งๆเพราะว่าเราอยู่ติดชายแดนไทยพม่านะคะก็อยากให้ให้เขาเรียนรู้ภาษาไทยเยอะๆนะคะในอนาคตของข้างหน้าของน้องๆในหมู่บ้านนั่นแหละนะคะก็น้องหอมก็ทำด้วยใจเหมือนกันนะคะและส่วนพี่นนท์ก็เต็มใจสอนด้วยใจเช่นกันนะคะแต่น้องๆเขาไม่มาก็คุณครูก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะคะเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวดูพี่นนท์ก่อนว่าทั้งหมดไม่รู้ว่าตกเท่าไหร่นะคะ
น่าจะไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่หรอ
ลงแค่นี้
สองพันห้าร้อยนะคะนี่สองพันห้าร้อยเห็นหรือเปล่าไม่รู้
พันห้าร้อยหกสิบ
สองพันห้าร้อยหกสิบบาทนะคะอันนี้คือยอดเงินที่จะมาจ่ายให้กับคุณครูนะคะโอ้น้องหอมนึกว่าเป็นสี่ห้าพันแล้วนะคะเพราะว่าไม่ได้จ่ายนานมากแล้วนะคะที่มันไม่หมดเยอะก็เพราะเป็นเพราะว่าน้องๆไม่มาเรียนกันนั่นเองนะคะหมดไปสองพันห้าร้อยหกสิบบาทนะคะโอเคนะคะก็อ่ะให้ให้พี่นนท์ถือกล้องให้แป๊บนึง
โอเค
ก็เดี๋ยวเอาเงินจ่ายพี่นนท์เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายไหม อันนี้น้องหอมต้องกลับไปถามน้องๆอีกทีนึง เพราะว่า
ครับ
น้องหอมกับพี่นนท์นะคะ ก็อยากให้น้องๆได้มาเรียนกันนะคะ แล้วก็คือยังไงอะอยากให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็อยากให้เรียน แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจน้องๆนะคะ เพราะว่าน้องๆต้องเรียนภาษาไทยกันเนาะ เอาภาษาพม่านะคะ เพราะว่าอย่างที่น้องหอมบอก เพราะว่าการที่เราอยู่ประเทศพม่าเราต้องเรียนภาษาพม่าเป็นหลักนะคะ ถ้าไม่เรียนภาษาพม่านี่คือไม่ได้นะคะ ถ้าอยากจะเรียนภาษาไทยนะคะ ก็ต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์อ่าที่ทางโรงเรียนพม่าหยุดเท่านั้นนะคะ ถึงจะมาเรียนได้นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวต้องกลับไปถามน้องๆอีกทีนึงนะคะ
สองพันห้าร้อยก็พอแล้วหกสิบไม่ต้อง
ไม่เป็นไรค่ะเอาเลย
เอาไว้
ตังเยอะนี่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบบาทค่ะ
ครับ
เอาค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบบาท
ครับ
มอบให้กับคุณครูแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ถึงเดือนเนาะโอ้
ใช่
ถ้าเดือนหนึ่งนี่
ก็เพราะว่า <coughs> เรียนจริงๆนี่แค่เดือนกว่าเพราะว่าเรียนบ้างหยุดบ้างเลยเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่
<coughs> ครูก็มีภารกิจไปหลายที่ด้วยอย่างบางทีนักเรียนก็ไม่ว่างด้วยเนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วก็วันอาทิตย์ก็หยุดด้วยก็เลยรวมๆจริงๆเนี่ยเรียนกันจริงๆก็ประมาณเดือนกว่า
ประมาณนั้นแหละเนาะ
ที่ทำ
เพราะว่า
ที่ทำตารางไว้นี่คือเดือนเดือนกว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าต่อเดือนนึงมันยังไม่ มันไม่มีวันไหน เดือนไหนที่ครบเดือนเลยเนาะเพราะว่าวันอาทิตย์ก็คือ
ใช่ครับ <coughs> หยุด
น้องๆหยุดกันนะคะ แล้วก็
อันนี้คือตั้งแต่ตั้งแต่
อ่า
ตั้งแต่เดือนเดือนที่เดือนที่แล้วก็แค่นี้เองเดือนเดือนที่สองก็เดือนที่สองก็แค่นี้เอง
ค่ะ ใช่ใช่นิดๆหน่อยๆเองนะคะ
แค่เดือนที่สาม
เดือนที่สองก็คือมันเจอช่วงช่วงสงกรานต์เนาะก็พักกันไปอีก
ใช่ พักพักยาวเลยใช่
อืม โอเคนะคะ ก็วันนี้ได้มามอบตังค์ให้กับคุณครูนะคะ
<coughs> ช่วงนั้นก็เป็น
แล้วก็ขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะคะ ก็น้องหอมก็ไม่รู้ว่าอันนี้เอ่อไม่รู้ว่าน้องๆจะมาเรียนกันอีกไหมเนาะ
คนใช่
เพราะว่าอันนี้วัน
ก็ก็แล้วแต่สมัครใจนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เรื่องพวกนี้คือใครอยากจะเรียนก็
ส่วนตัวน้องหอมเองก็ไม่สามารถบังคับน้องๆได้
ก็
เพราะว่าเอ่อที่จริงใจจริงอ่ะเราก็อยากให้เขาเรียนนะคะ
ใช่
แล้วก็มีผู้ใหญ่ของเราสนับสนุนเต็มที่ในการเรียนภาษาไทยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าน้องๆเขาไม่มาเรียนเราก็ไม่สามารถไปบังคับเขาได้นะคะ
ใช่ใช่
คุณครูก็เอ่ออยากจะสอนเต็มที่แต่น้องๆเขาไม่มาก็สอนไม่ได้
ถ้าเกิดว่าถ้ามีโอกาสถ้าเกิดไม่ได้มาเสาร์อาทิตย์ถ้าปิดเทอมถ้าถ้า
อ่าช่วงปิดเทอมอ่า
อ่าถ้ายังได้อยู่ที่นี่อยู่ก็ก็มาเรียนสามารถมาเรียนได้
ใช่เนาะ ก็เดี๋ยวช่วงเขาปิดเทอมสักสามเดือนอันนี้เขาว่ากันอีกทีนึงนะคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องกลับไปถามน้องๆอีกทีนึงว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ จะมาเรียนกันไหมนะคะการที่จะไปเรียนภาษาพม่าก็ต้องใช้เป็นเวลาหลายเดือนอยู่นะคะ
ครับ สิบเอ็ดเดือนอะ
อ่าสิบเอ็ดเดือนนะคะก็อ่าก็ปีนึงนั่นแหละเนาะเอาง่ายๆก็คือปีนึงอ่ะต้องเรียนภาษาพม่าหนึ่งปีก่อนเขาถึงจะเปิดเอ่อปิดเทอมอ่าสามเดือนเนาะในตอนนั้นก็คือน้องๆอาจจะได้มาเรียนกันทุกวันนะคะ
เรียนเรียนจริงๆก็สิบเอ็ดเดือน ครับประมาณ ปีหนึ่งครับ ใช่ ครับ
เนาะโอเคค่ะนะคะ ยังไงก็น้องหอมก็ขอบคุณพี่นนท์อีกทีนึงนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ครับผมเช่นกันครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยเนาะที่สนับสนุนเด็กๆให้โอกาสแบบเด็กๆได้มาเรียนรู้เนาะในหลายๆภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยด้วยเนาะยิ่งภาษาไทยนี่เพราะเราอยู่ติดกับประเทศไทยเนาะว่ามีความจำเป็นมากเราขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่แบบสนับสนุนน้องๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่านะคะ ตอนนี้น้องหอมก็กลับมาจากที่บ้านพี่ใหม่แล้วนะคะ ก็เพิ่งมาถึงบ้านเนาะ เพราะว่าจากบ้านพี่ใหม่มาที่บ้านน้องหอมนี่มันก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้แหละนะคะ แล้วก็ขากลับนะคะ น้องหอมก็แวะซื้อของนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็พอมาถึงบ้านก็คือมืดค่ำพอดีเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึง <laughs> ตอนนี้นะคะ อากาศร้อนมากนะคะ ดูหน้ามันหมดเลยนะคะ คือทอดไข่ยังได้เลยเนาะอ่าจากต้นคลิปนะคะ น้องหอมก็ได้บอกพี่ๆทุกคนไปแล้วว่าน้องหอมจะมาสรุปยอดเงินให้ฟังว่าอ่าตอนนี้เงินอ่ายอดเงินของน้องๆนะคะ เหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่กี่บาทนะคะ ก็อ่าก่อนหน้านั้นนะคะ น้องหอมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าคลิปไหนที่น้องหอมเคยลงไปแล้วก็พี่ เอฟ ซี บอกว่าอยากให้น้องหอมมาสรุปให้ฟังนะคะว่าเออหมดไปเท่าไหร่แล้วเหลืออยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยน้องหอมแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าน้องหอมก็อย่างที่หลายๆคลิปที่ผ่านมาไม่ไม่ว่าจะส่งค่าอะไรมาน้องหอมไม่รวมกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันไหนเป็นอันนั้นนะคะ ในวันนี้ที่น้องหอมจะมาสรุปให้ฟังก็คือเป็นเงินที่ พี เอฟ ซี นะคะส่งมาในการทุนค่าทุนการเรียนศึกษาภาษาไทยของน้องๆหนึ่งกลุ่มนั่นเองนะคะ ก็ อันนี้อีกอย่างนะคะ แล้วก็หลายคลิปที่ผ่านมาที่น้องหอมไปช่วย การเรียนที่อนุบาลเด็กนะคะ ที่โรงเรียนพม่านะคะ อันนั้นคือ พี เอฟ ซี อีกกลุ่มนึงนะคะ คือยอดเงินอ่ะมันไม่ได้รวมกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้น้องหอมจึงไปหาพี่พี่นนท์นะคะ คุณครูนนท์มานะคะ จึงอยากจะมาสรุปยอดเงินที่เหลือให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกันด้วยนะคะ โอ้น้องหอมลืมเอาปากกามานะคะ เมื่อกี้น้องหอมไปจ่ายพี่นนท์นะคะ รวมๆทั้งหมดมีอยู่ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทหรือเปล่าเนาะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ น้องหอมขอมือถือแป๊บนึง เดี๋ยวจะบวกให้พี่ๆนะคะ ว่าตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ เพราะว่าน้องหอมเองก็ไม่ได้มาสรุปนานมากแล้วเช่นกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้อัปเดตเรื่องราวของน้องๆ เรียนภาษาไทยก็นานพอสมควรนะคะ เพราะว่าน้องหอมติดงานเยอะนะคะ บอกเลยว่างานยุ่งจริงๆนะคะ แต่ว่าน้องหอมก็ไม่สามารถบอกได้ทุกอย่างว่างานอะไรบ้างอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าติดงานจริงๆ แต่ว่างานที่น้องหอมทำมันไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ ก็คืองานค้าขายนี่แหละ เพราะว่าส่วนตัวน้องหอมเองเป็นคนที่ชอบค้าขายนะคะ ก็เลยอ่าอันไหนที่แบบ อย่างเช่นงานก็คือแบบมันไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ไปขายวันนึงมันก็ได้ สองสามพัน มันก็ได้เยอะกว่าที่แบบงานอื่นๆอะไรเงี้ย น้องหอมก็เลยไม่อยากพลาดโอกาสนั้น พอมีงานเข้ามาน้องหอมก็อ่าไปขายของหนึ่งวันอะไรประมาณนี้แหละนะคะ เลยอ่าติดงานเนาะ ก่อนที่เราจะขายของเราก็ต้องเตรียมของขายด้วยอะไรเงี้ย มันก็ต้องใช้เวลาหลายวันด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ อ่านี่ตอนนี้นะคะทุกบาททุกสตางค์นะคะ ที่มี พี เอฟ ซี มอบให้มาน้องหอมก็จะเขียนให้อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นยอดเงินนะคะ ยอดเงินทุกคนที่ พี เอฟ ซี ส่งมานะคะ ก็ยอดรวมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มคือมีอยู่ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีใคร อ่า อ่า ไม่มี พี เอฟ ซี ท่านไหนที่ส่งมาเป็นทุนค่าศึกษาการเรียนภาษาไทยน้องๆอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดมีแปดท่านตั้งแต่แรกแล้วนะคะ อันนี้คือ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็อันนี้คือยอดยอดที่น้องหอมใช้จ่ายออกไปคือเป็นค่าค่าสมุดดินสอค่า ทำกินของกินเลี้ยงน้องๆบ้างตั้งแต่แรกนะคะแต่ว่าเป็นหน้าหอมเขียนเป็นภาษาพม่าเนาะพี่ๆอาจจะไม่เข้าใจอยู่แล้วนะคะอันนี้คือหน้าแรกนะคะหมดไปยอดรวมทั้งหมดนะคะหมดไปอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะคะอันนี้หน้าแรกนะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะล่าสุดก็คือช่วงหลังหลังสงกรานต์นี่แหละนะคะน้องหอมได้ไปซื้ออันนี้ค่าอะไรบ้างไม่รู้แต่จำไม่ได้แล้วนะคะก็เขียนไว้อันนี้ค่าขนมและอันนี้ก็คือการค่าขนมที่ไปเลี้ยงขนมจีนน้องๆที่เราไปกินในทุ่งนานะคะแล้วก็ท้ายสุดนี่ก็คือช่วง สงกรานต์นะคะอันนี้ไปจ่ายค่าเรียนให้น้องๆช่วงสงกรานต์นะคะอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็นอกเหนือนั้นน้องหอมก็ไม่ได้ไปจ่ายอีกเลยนะคะแล้วก็ยอดรวมหน้านี้นะคะรวมกัน หกพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะนี่อันนี้น้องหอมเขียนชัดเจนนะคะ เก้าพัน อ๋อ หกพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะแล้วก็วันนี้นะคะรวมกับวันนี้คือ สองพันห้าร้อยกับหกสิบ บาทเนาะเพิ่งน้องหอมเพิ่งไปจ่ายมาเมื่อตะกี้นะคะก็เดี๋ยวมารวมกันให้พี่ทุกคนได้ฟังนะคะว่า จำนวนเงินหมดไปเท่าไหร่และยังเหลืออีกเท่าไหร่นะคะ หกพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะบวก สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทนี่อันนี้เพิ่งไปจ่ายเมื่อมาเมื่อตะกี้นะคะแล้วก็ รวมกับหน้าแรกนะคะหน้าแรกนี่คือตั้งแต่ตั้งแต่น้องๆเริ่มเรียนนะคะก็ที่น้องหอมไปซื้อสมุดดินสอแล้วก็ทั้งค่าเรียนอะไรรวมๆกันอยู่ในนี้หมดเลยนะคะอันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยนะคะในระยะสามเดือนเนาะ หน้านี้นี่คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะคะบวกอ่าตอนนี้นะคะใช้จ่ายไปหมดไปประมาณนี้นะคะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนาะ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เอ้ย สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบ บาทนะคะแล้วก็อ่า ลบด้วย ลบด้วย สามหมื่นเก้าพัน นะคะ อ่าตอนนี้เหลือตังเหลืออยู่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เอ้ย เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะตอนนี้ ยอดเงินทั้งหมดนะคะตอนเมื่อกี้ตอนที่น้องหอมเองยังไม่ได้ไปจ่ายอ่าค่าโรงเรียนไม่ใช่ค่าเรียนกับคุณครูนนท์นะคะก็เหลือประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะแล้วก็ทีนี้พอไปจ่ายมานะคะเมื่อกี้หมดไปอยู่ สองพัน ห้าร้อยกับหกสิบ บาทนะคะแล้วก็มาลบก็ตอนนี้ยอดเงินของน้องๆทั้งหมดนะคะเหลืออยู่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะประมาณนี้นะคะอันนี้มาสรุปให้ฟังแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าพี่ๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเออน้องหอม เงินที่น้องๆไปเรียนภาษาไทยกันหายไปไหนหมดแล้วไม่มาสรุปให้ฟังเลยเอาไปใช้จ่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลัวว่าพี่ๆจะอาจจะมาคิดกันแบบนี้นะคะน้องหอมเลยวันนี้มีโอกาสแล้วนะคะเลยมาสรุปให้ฟังเลยทีเดียวแล้วก็พร้อมไปจ่าย ค่าเรียนให้กับน้องๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็คืออ่าอย่างที่บอกอ่าเมื่อกี้นะคะเพราะว่าน้องหอมเองไม่ได้ไปจ่ายทุกวันนะคะก็คือน้องหอมว่างวันไหนก็เข้าไปจ่ายวันนั้นแล้วเลยให้คุณครูนนท์นะคะเขียนวันที่แล้วก็วันไหนเริ่มวันไหนแล้วเราจ่ายถึงวันไหนแล้วอะไรเงี้ยก็คือกี่วันกี่วันถ้าน้องหอมว่างวันไหนน้องหอมก็ไปจ่ายอะไรประมาณนี้เองนะคะ โอเคนะคะสรุปกันทั้งหมดแล้วนะคะทั้งหมดยอดเงินเหลืออยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะแล้วก็ท้ายคลิปนี้น้องหอมจะมาขอพี่ๆทุกคนนะคะในงบที่ยังเหลืออยู่ เก้าพัน กว่าบาทนี้แต่ว่าน้องหอมจะของบบางส่วนนะคะจะนำไปซื้อสมุดนะคะสมุดให้กับน้องๆที่เรียนภาษาไทยนะคะจะซื้อให้กับแจกให้กับน้องๆคนละหนึ่งโหลเพราะว่าตอนนี้น้องๆเขาเริ่มเปิดเทอมการเรียนภาษาพม่าแล้วนะคะน้องหอมจึงอยากได้อยากขอทุนตรงนี้เพราะว่าทุนมันก็ยังเหลืออีกเยอะนะคะเพราะว่าแต่ตอนนี้ช่วงหลังนี้เห็นคุณครูบอกว่าน้องๆเขาไม่ได้มาเรียนเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องๆจะไปเรียนกันไหมนะคะอันนี้ก็คือขอเป็นอีกคลิปนึงแล้วกันนะคะน้องหอมจะไปสอบถามน้องๆให้อีกทีนึงนะคะแล้วก็แต่งบที่เหลือ เก้าพัน บาทนี้นะคะแล้วก็คือของบ นิดนึงนะคะในการไปซื้อนะคะซื้อสมุดนะคะคนละหนึ่งโหลโหลนึงมันก็จะมีแค่สิบสองเล่มเองนะคะก็จะไปแจกให้กับน้องๆคนละหนึ่งโหลนะคะนักเรียนภาษาไทยของอ่าพี่ๆทุกคนนะคะอ่าพี่ๆทุกคนหรือว่าน้องหอมเองแล้วกันเนาะที่ไปที่พี่ๆส่งเรียนนะคะก็ทั้งหมดมีอยู่ประมาณยี่สิบคนนะคะ แล้วก็ออกไปแล้วหนึ่งคนอันนั้นนะเขาไม่เรียนแล้วเขาไม่เรียนเขาน้องหอมก็อาจจะไม่ให้แล้วนะคะจะให้เฉพาะคนที่เขาไปเรียนอยู่นั่นเองนะคะก็ทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบคนนะคะแล้วก็ทุกคนที่เคยไปเรียนภาษาพม่าเอ่อทุกคนที่เรียนภาษาไทยนะคะทุกวันนี้เขาก็อ่าโรงเรียนทางพม่าเปิดแล้วนะคะน้องๆก็ได้ไปเรียนภาษาพม่ากันแล้วนะคะน้องหอมจึงอยากให้เป็นของขวัญนะคะขอทุนจากตรงนี้นะคะอยากให้เป็นของขวัญน้องๆนะคะอ่าซื้อสมุดคนละหนึ่งโหลเพื่อที่จะไปแจกน้องๆนั่นเองนะคะอ่าอันนี้น้องหอมขอพี่ๆทุกคนเลยตรงนี้ละกันนะคะในราคาเอ่อในงบ เก้าพัน กว่าบาทนี้นะคะแต่ว่าน้องหอมไม่ได้เอาไปทั้งหมดนะคะน้องหอมจะลองไปซื้อดูว่ามันจะหมดเท่าไหร่นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาจะมาสรุปให้พี่ๆทุกคนอีกคลิปหนึ่งละกันนะคะพร้อมกับนำสมุดไปแจกน้องๆแล้วก็เดี๋ยวจะถามสอบถามน้องๆเลยทีเดียวว่าอยากจะยังอยากจะเรียนภาษาไทยกันอยู่ไหมหรือว่าไม่อยากเรียนแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ขอเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยละกันนะคะเนาะโอเคนะคะในวันนี้น้องหอมก็มาสรุปให้พี่คนได้ฟังกันแล้วหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานานนะคะตอนนี้ก็ตังเหลือ เก้าพัน กว่าบาทนะคะแล้วก็อ่าบอกแล้วนะคะว่าใน เก้าพัน กว่าบาทนี้น้องขอน้องหอมเองจะของบหนึ่งส่วนนะคะจะไปซื้อสมุดมาแจกให้น้องๆคนละหนึ่งโหลนั่นเองนะคะยังไงก็ขอแล้วนะคะ <laughs> ขอเลยแล้วกันนะคะไม่รู้ว่าให้ไม่ให้ไม่รู้นะคะแต่ว่าเออตังก็อยู่ที่น้องหอมแล้วนะคะน้องหอมก็จะขอจัดการอ่าส่วนนี้อีกหนึ่งส่วนนะคะก็ เพราะว่าตอนนี้น้องๆน้องๆเองไม่ได้ไปเรียนภาษาไทยแล้วอะไรเงี้ยคุณครูบอกว่าไม่มาแล้วไม่เห็นมาหลายวันแล้วนะคะก็เลยคิดว่าน้องๆอาจจะไม่ได้ไม่ไปเรียนแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่าเราสรุปเองไม่ได้ต้องไปถามจากปากน้องๆกันอีกทีนึงนะคะว่ายังอยากจะไปเรียนไหมหรือว่าไม่อยากไปแล้วนั่นเองนะคะ <laughs> โอโอเคนะคะขอในคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะดูเหงื่อนะคะไม่ไหวแล้วจริงๆดูอ่าดูใกล้ๆแล้วกันนะคะ <laughs> เหงื่อคือแบบมันเต็มหน้าหมดแล้วนะคะแบบน้องหอมนั่งอยู่ในบ้านมันไม่มีลมพัดไม่มีพัดลมก็พัดไม่ได้ด้วยนะคะเพราะว่ามันพัดได้แหละถ้าว่าพัดก็มันจะจะเป็นเสียงรบกวนนะคะน้องหอมเลยไม่ได้เปิดพัดลมนะคะตอนนี้เหงื่อทุ่มตัวเลยนะคะดูเดี๋ยวจะจะขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะยังไงก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหอมด้วยนะคะยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ